สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้าของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Pentacles มั่นคงต่อเขามากนะ รักผูกพันมั่นคงนะคะ King of Wands สี่ดาบนะคะ เจ็ดดาบ ก็มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้คิดมากเนาะ เจ็ดถ้วย คิดเยอะคิดมากค่ะ สี่ไม้ 10เหรียญ สี่เหรียญ Nine of Swords นะคะ และตามมาด้วยเจ็ดไม้นะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนนะคะ พลังงานของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะ ขึ้นมาเป็น King of Pentacles นะคะ มันเหมือนกับว่าพลังงานความรักของคุณในตอนนี้บอกเลยว่า มีแต่เขาเท่านั้นเนาะที่อยู่ในใจคุณเขาอยู่ในแบบ เหมือนรักและผูกพันนะคะรักและมั่นคงกับเขาคนนี้คนเดียวนะ King of Wands นะคะ เหมือนว่าในตอนนี้เขาอยู่ในจุดอยู่ในตำแหน่งที่เขาอยู่ตัวละ เขาไม่ต้องทำอะไรมาก เขาเป็นฝ่ายอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ ถ้าถามว่าให้เขาแบบปรับปรุงตัวที่จะมาชัดเจนกับคุณหรือว่าทุ่มเทเวลาให้กับคุณทั้งหมดอะไม่ใช่นะ เขาอยู่ในจุดที่เขาอยู่แบบนี้ทำแบบนี้ แล้วก็เหมือน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ค่ะ เขาทำได้ดีแค่นี้จริงๆเนาะ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์บีบบังคับ สถานการณ์ที่เป็นอยู่นะเหมือนกับว่าเขาจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณนะคะ พลังงานของสี่ดาบนะคะ พลังงานของเจ็ดดาบก็บอกเลยว่า มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้คิดทบทวนนะ เหมือนตัวคุณเองนะคะ ปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวนะ หรือว่าเวลาที่อยู่คนเดียวก็อยากที่จะคิดทบทวนเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ว่าแบบยังสามารถที่จะไปต่อได้ไหม ยังสามารถที่จะรับไหวไหมนะคะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าเวลาที่คุณอยู่คนเดียวอ่ะ คุณก็จะเครียด คุณก็จะรู้สึกว่ากดดันคิดมากกังวลใจนะ แต่เวลาที่เขาเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะ คุณก็จะแบบลืมเรื่องราวเหล่านี้ไปอะค่ะ เมื่อใดที่คุณอยู่คนเดียวคุณจะรู้สึกเครียดนะ เหมือนในช่วงเดือนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลา take care ดูแลเอาใจใส่คุณอ่ะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบต้องกลับมาคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เมื่ออยู่คนเดียว เจ็ดดาบนะ ก็บอกเลยว่าสถานการณ์ไม่ได้คลี่คลายนะคะ ยังไงแล้วนะ ความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคน ความสัมพันธ์แบบ third party ยังคงอยู่นะคะ ยังไม่ได้แบบ ตัดกันได้ง่ายๆ หรือว่า move on กันได้ง่ายๆนะ เนื่องด้วยตอนนี้ใจคุณนะผูกพันกับเขาแบบ 100% นะคะ ไม่ว่าจะทำยังไง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคแค่ไหนอ่ะ ตัวคุณเองก็พยายามที่จะ ปรับตัวหรือว่าปรับทัศนคติของตัวเองอะค่ะ ให้สามารถอยู่ได้ในความสัมพันธ์นี้เนาะ พลังงานของ7ถ้วย อย่างที่ Mika บอกเนาะ คิดเยอะคิดมากนะ คิดไปทั่วค่ะ บางครั้งบางทีก็นึกไปถึงการ อนาคตระหว่างคุณกับเขาอะที่จะไปต่อกันอะมันจะไปได้ไหม มันจะไปในเวไหน ไปในแบบไหนเนาะ สี่ไม้ค่ะ บางครั้งก็แอบคิดที่อยากที่จะสร้างครอบครัวกับเขา อยากจริงจังกับความสัมพันธ์ อยากให้เขาจริงจังกับคุณด้วย แล้วก็อยากที่จะสร้างครอบครัวร่วมกับเขานะ แต่ก็บอกเลยว่า มันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ เพราะว่าในตอนนี้ถ้าถามว่า จะเหตุการณ์จะดีไปกว่านี้ไหมก็ไม่นะคะ ยังคงทรงๆอยู่นะ อีกในนึงนะคะ ก็ชัดเจนนะว่าเขาอะมีคอมมิตเมนต์แล้ว มีใครอีกคนนึงแล้วเนาะ ด้วยพลังงานตรงนี้ใครอีกคนนึงอาจจะมีมาก่อนคุณนะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ พลังงานของ10เหรียญนะ ก็บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ดูแล take care คุณได้ เพียงแต่เขาอาจจะไม่มีเวลาหรือว่าอาจจะไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะ แต่ถามว่าเรื่องการ take care แล้วอ่ะ เขา take care คุณได้ เขาดูแลคุณได้นะคะ แล้วยังไงคนคนนี้นะ เป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนที่เหมือนกับยังไงก็ตรงสเปค ตรง type ตรงใจคุณนะคะ ถ้าจะให้ตัดขาดจากเขาให้ move on จากเขาตอนนี้มันซึ่งทำได้ยากแล้วอ่ะ เหมือน รักฝังลึก ยิ่งแบบถูกใจด้วย ยิ่งเป็นคนที่ใช่ด้วย ก็อยากที่จะมีไว้ในความสัมพันธ์นะ ด้วยชาวธาตุน้ำอะค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดใจรักใครยาก คบใครยาก แต่ถ้าได้รักได้คบแล้วก็ค่อนข้างที่จะตัดยากเช่นกันนะ แม้ว่ารู้ทั้งรู้นะคะว่า มันจะแขวนอยู่บนแบบความทุกข์ด้วย มันไม่ได้มีแค่ความสุขนะ แต่ตัวคุณเองก็พร้อม เพราะว่าไง เพราะว่าเขาถูกใจ เขาใช่เลยสำหรับคุณนะคะ พลังงานของสี่เหรียญเข้ามาค่ะ รู้สึกรัก รู้สึกหวงแหนเขามากขึ้นกว่าเดิมด้วย อยากให้เขาอยู่กับคุณนานๆ อยากให้เขา มาอยู่กับคุณแบบเหมือน คบกับคุณแบบเปิดเผย คบกับคุณแบบออกตัวเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนนะเนาะ Nine of Swords ค่ะ และตามมาด้วย7ไม้เนาะ ก็บอกเลยว่าพลังงานของเขายังไม่นิ่งยังไม่หยุดนะ เขาก็ค่อนข้างที่เป็นคนมี energy สูงนะคะ และพลังงานของเขาก็บอกเลยว่าต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่มีพื้นเพพื้นฐานของคนเจ้าชู้นะ มีพื้นฐานของคนเจ้าชู้กุ้มกลิ่มอยู่แล้วนะคะ และด้วยถ้าเขาชอบใครแล้วอ่ะ เขาจะจริงจังกับความสัมพันธ์นะ เหมือนกับเขาก็ไม่ได้ เหมือนมันเป็น บุคลิกของเขา พลังงานของเขาอะค่ะ ถ้าเขา เหมือนกับพลังงานยังไม่หยุดเขาถ้าเขาชอบใครแล้วเขาก็ยังมีแบบสไตล์ที่อยากจะคุยอยากที่จะเข้าหาอยู่นะ ต้องมายอมรับนะคะว่าเขาไม่ได้นิ่ง ค่ะพลังงานของ7ไม้เข้ามานะคะก็เข้ามาตอกย้ำนะว่าความสัมพันธ์นี้นะคะยังพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์แบบ เรา3คนอยู่นะความสัมพันธ์แบบที่มีคู่แข่งความสัมพันธ์แบบที่ยังต้อง มีปัญหามีการแบบ ยื้อแย่งกันนะคะมันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างต้องการเป็นที่หนึ่งนะ ในคู่ที่ต่างฝ่ายต่างรู้แล้วต่างฝ่ายต่างรู้แล้วว่ามีใครอีกคนนึงคุณรู้เขาเขารู้คุณนะคะจึงจะเกิดการแบบชิงค่ะเกิดศึกชิงกันขึ้นมานะแต่ก็บอกเลยว่ามันก็ ยังอยู่ในการ control ได้ยังไม่ถึงกับยุ่งเหยิงขนาดนั้น อีกในนึงนะก็เหมือนกับคุณก็ต้องทนอยู่กับสภาวะแบบนี้แต่ถามว่ามีความสุขไหมก็ 50-50 เนาะอย่างที่บอกไปนะคะถึงก็รู้แหละว่า ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปอาจจะมีความสุขมากกว่านี้แต่ว่าทำใจไม่ได้ move on ไม่ได้นะเพราะว่า เขาใช่เขาถูกใจเขาตรงสเปค ยังหาคนที่ใช่แบบนี้ไม่ได้ยังหาคนที่ถูกใจแบบนี้ไม่ได้ค่ะก็ยังพร้อมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าใจรักไปใจมั่นคงกับเขาไปแล้วเนาะ ค่ะเรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ ตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่คะ เขาเป็นยังไงบ้างเขาคิดยังไงอยู่นะ The Lover The Tower Wheel of Fortune 2เหรียญก็บอกเลยว่าคู่ไหนนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะที่ห่างๆกันไปที่ไม่มีเวลาให้กันหรือว่าเขาไม่ได้ติดต่อมาไม่ได้แบบ มาหานานแล้วหรือว่า หายไปนะคะก็บอกเลยว่าจะมีการติดต่อการคอนแทคมานะ จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานของ6เหรียญนะกลับมาขอโอกาสกลับมาขอ return 6ถ้วยชัดเจนค่ะ คู่ไหนที่ห่างหายกันไป แต่สำหรับคู่ที่ยัง contact กันอยู่เนาะก็เหมือนกับเขาก็ดูแล take care คุณดีเหมือนเดิมอะค่ะในตอนนี้นะ พลังงานของ10ดาบพลังงานของ10ถ้วยนะคะชัดเจนเนาะ ว่าความสัมพันธ์นี้เขาก็ commitment เรียบร้อยแล้วมีใครอีกคนหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็พลังงานของ9เหรียญ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของเขาในตอนนี้ก็บอกเลยว่าถามว่าเขาต้องการมีคุณในความสัมพันธ์ไหมยังต้องการอยู่นะแล้วก็ยังมีพลังงานของความผูกพันนะคะระหว่างคุณกับเขา ยังคงต้องการกันและกันอยู่ยังคงต้องการคุณในความสัมพันธ์นะ The Tower เข้ามา Wheel of Fortune เข้ามา 2 เหรียญเข้ามา อย่างที่ Mika บอกนะคะ ในหลายๆคู่ที่โกรธกันอยู่ในตอนนี้จะได้กลับมาคืนดี return แบบปัจจุบันทันด่วนอะเหมือนเรื่องที่เคยโกรธกันน้อยให้กันแบบคิดจะเลิกจะ move on นะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ เขาจะกลับเข้ามาขอเคลียร์ใจขอเริ่มต้นใหม่แล้วถามว่าคุณพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เขาไหมพร้อมค่ะ เพราะว่าพลังงานของ2เหรียญมารออยู่แล้วนะ แล้วก็ในหลายๆคู่นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเหมือนว่า เขาจะ take care ดูแลคุณมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะเหมือนจะ ดูแลแล้วก็ให้เวลากับคุณมากขึ้นกว่าเดิมเอาใจใส่คุณมากขึ้นกว่าเดิมนะคะถามว่าตัดกันขาดไหมตัดกันไม่ขาดเนาะทั้งที่อย่างที่ Mika บอกนะบางครั้งบางทีคุณอยากจะ move on คุณอยากจะชัดเจนกับความรักความสัมพันธ์แต่ว่าทำไม่ได้นะเพราะว่าด้วยความผูกพันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ที่คุณคบกันคุณใช้ใจคบนะมันก็เลยทำให้ตัดกันขาดยากนะคะ ด้วยพลังงานของ Page of Pentacles นะเขาจริงจังกับความสัมพันธ์เช่นกันเขาก็มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ เขาก็ชื่นชอบคุณถามว่ารักไหมก็ค่อยๆรักค่อยๆผูกพันขึ้นมานะ พลังงานของ6เหรียญ6ถ้วยค่ะ เขาสามารถ take care ดูแลคุณได้แล้วก็ในช่วงเดือนนี้นะคะเขาอาจจะมีของขวัญของกำนัลมาให้คุณก็เป็นไปได้นะเหมือนมีเซอร์ไพรส์ซื้อของให้อ่ะค่ะ อีกนัยหนึ่งนะคะในหลายๆคู่ที่โกรธกันอยู่ก็จะกลับมาคืนดี return นะ พร้อมกับของขวัญก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ พลังงานของ10ดาบถามว่าเขาเครียดไหมเขาเครียดเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้ที่เป็นอยู่ที่เขาไม่มีเวลาที่เขาไม่ค่อยแบบ take care คุณเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะว่าเขาอาจจะเครียดกดดันอยู่กับใครอีกคนนึงอะ แล้วมันทำให้เขาไม่สามารถที่จะแบ่งเวลาได้ทำให้เขาไม่สามารถที่จะ มา take care ดูแลคุณได้เหมือนเดิมนะในตรงนี้ก็คือเขาก็เครียดอยู่เช่นกันมีเรื่องให้เครียดเครียด มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้ต้องแบบ เหมือนเคลียร์ค่ะในมุมของเขาในด้านของเขาในฝั่งพ่อแม่พี่น้องเขาในฝั่งแบบคนของเขานะ ก็บอกเลยนะคะว่า10ถ้วยเข้ามาชัดเจนว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่าเวลาเขาอยู่กับคุณมีความสุขไหมมีความสุขนะ9เหรียญขึ้นมา เขาอยากที่จะมีคุณในความสัมพันธ์เขารู้สึกดีที่มีคุณอยู่นะ เขาก็ถูกใจคุณนะคะเพียงแต่ว่าไม่มีเวลาให้แล้วก็ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เขามองว่าคุณเป็นรักดีๆของเขาคนหนึ่งเลยแหละแต่ว่า ไม่มีเวลาเนาะแล้วก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถามว่าจริงจังไหมจริงจัง แล้วถามว่ามีโอกาสที่จะ move on หรือเขาคิดที่จะ move on ไหมไม่นะคะก็ยังจริงจังกับความสัมพันธ์อยู่นะ โอเคค่ะเรามาดูพลังงาน แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ Eight of Pentacles The Hanged Man 9ถ้วย รักสายเปย์นะคะ สเตรงก็ยังอยากมีคุณอยู่นะ ทั้งที่อาจจะมี เรื่องให้เครียดเรื่องให้กดดันอยู่นะ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะ The Chariot ขึ้นมาค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อยู่ห่างกันเนาะเลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน The Empress ในหลายๆคู่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการตั้งครรภ์นะคะ อาจจะเป็นไปได้นะ พลังงานของสี่ถ้วย มีการงอนกัน มีการโกรธกันเกิดขึ้น เพราะว่าอะไรเขาไม่มีเวลาให้คุณนะ The Hermit นะคะ ยังไงแล้วถามว่าความสัมพันธ์น่ะ ยังไม่ได้จบแค่นี้เนาะ ยังดำเนินกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ Judgment และ Nine of Pentacles ก็เลือกแล้วนะคะ ว่าจะมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์นะ โอเคค่ะ ถามว่าแนวโน้มทิศทางความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะ พลังงานขึ้นมาเป็น Eight of Pentacles นะคะ ยังมีกันและกันนะ ยังแบบมั่นคงต่อความสัมพันธ์นี้อยู่ ไม่ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายแค่ไหน ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นแค่ไหนอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังดำเนินไปได้อยู่ในตาม สภาวะของมันนะ มันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น มันอาจจะมีขรุขระบ้างระหว่างทาง แต่ถามว่ามีความสุขไหม มีความสุขในระดับหนึ่ง มีความสุขเมื่อคุณทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ถามว่ามีความทุกข์ใจ มีความเครียดยังคงอยู่ไหม อยู่นะคะ เหมือนกับก็ค่อยๆคิดไปเรื่อยๆอะค่ะ ค่อยๆแบบ เหมือนกับตกตะกอนความคิดตัวเองไปเรื่อยๆอะว่าจะยังไงกับความสัมพันธ์นี้จะอยู่ต่อหรือว่าจะ move on อะก็พยายามค่อยๆทำใจไปเนาะ แต่ก็บอกเลยว่าพลังงานแล้วอะด้วยพลังงานแล้วอะค่ะ ยังมีกันและกันอยู่นะ ยังไม่ move on แล้วก็ยังอยากที่จะมีเขาในความสัมพันธ์ รู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นใจที่มีเขาอยู่นะ ก็ถามเลยว่าบอกเลยว่า The Chariot ขึ้นมาเนี่ย เขาไม่มีเวลาให้คุณในช่วงนี้ รู้สึกว่ามันจะห่างๆกันสักพักหนึ่งอะค่ะ ด้วยที่ว่าเขาอาจจะติดงานด้วย แล้วก็อาจจะมีประเด็นมี อะไรกับใครอีกคนหนึ่งอยู่นะ ที่ทำให้เขาอาจจะแบบ ปลีกตัวไม่ได้ ปลีกเวลาไม่ได้ จัดเวลาไม่ได้ค่ะในช่วงนี้ แต่ถามว่าเขามั่นคงกับคุณไหม เขามั่นคงนะ The Empress ขึ้นมานะคะ ก็อย่างที่มิกาบอกไปแล้วเนาะ ในหลายๆคู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์เกิดขึ้น และในหลายๆคู่นะ ก็เหมือนกับ ความสัมพันธ์นะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะแบบ มันคอยดูแล take care คุณแม้แต่ไม่มีเวลานะ แต่ก็ไม่ขาดการดูแลเอาใจใส่นะคะ พลังงานของสี่ถ้วยนะ คุณกับเขานะคะ มีเรื่องที่ให้โกรธให้งอนกันอยู่นะ มันก็ไม่ได้อย่างที่มิกาบอกเนาะ ไม่ได้ราบรื่นทั้งหมด แต่ว่าด้วยประเด็นของชาวธาตุน้ำแล้วอ่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ดูแล take care คนรักเป็นอย่างดีพยายามที่จะเอาใจคนรักอะค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อะไม่ได้แบบยุ่งเหยิงขนาดนั้นอะมันมีความเข้าใจกันนะ แล้วเหมือนกับอลุ่มอล่วยกันอะค่ะ แต่ถามว่าจะมีเรื่องให้โกรธกันงอนกันไหมมีนะ The Hermit ความสัมพันธ์นี้มันยังคงดำเนินไปได้อย่างเรื่อยๆ แล้วก็ มันยังไม่เห็นทางที่จะ move on นะคะ มีแต่ตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นคนนี้ที่คุณจะมั่นคงในความสัมพันธ์ เขามีใจให้คุณ คุณมีใจให้เขา แล้วก็ยังแบบ พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไป สานความสัมพันธ์กันต่อไปอะค่ะ โดยที่ว่าก็มีทั้ง ความเครียดอยู่ ความกังวลใจอยู่ แต่ว่าความสุขความรักก็มีอยู่อะค่ะ มันก็เลยทำให้ชาวธาตุน้ำเนาะ ยังคง ตัดสินใจที่จะสานความสัมพันธ์ต่อไปกับเขาคนนี้ เพราะยังไงแล้ว เขาก็เป็นคนที่ใช่ เป็นคนตรงไทป์ตรงสเปคของคุณที่สุด และเขายังเป็นคนที่คอยดูแล take care คุณด้วย ในข้อนี้คุณก็รู้สึกดี รู้สึกอบอุ่นใจในตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้านะคะ ก็บอกเลยว่าในช่วงเดือนนี้ก็คงยังคงแบบ ความสัมพันธ์ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆ ยังคงดูแล take care กันอยู่นะ แต่ว่าอาจจะขาดเวลาให้กัน เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณมากเท่าเดิมอะค่ะ แต่ถามว่าขาดการติดต่อไหม ไม่ได้ขาดการติดต่อนะ แล้วยังไม่มีแนวโน้มที่จะ move on จากกันนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วคุณทั้งคู่ยังสานความสัมพันธ์กันต่อนะ ยังไงมิกะก็ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ